สบายดี Merry Christmas Christmas c h t Eve today c h t m e v มาเด้อกินข้าวแรงพี่น้องต้องไปมาเด้อกินข้าวนองต้องไปมเอนี่กับมีหมูกระทะมืี่กับมีหมูกระทะ Barbecue pork เมนี่น่ะ ูสามสส้นใส่งา,ญญามีกุง้งมีิ้นงัวแล้วก็สามสิบสองกิบกมีไข่มีพักมีขวามีลาวพัดลาวนั่นเองเนาะแล้วก็มีตับมะคุงใส่นมอไม้ใส่ตบปลาแดกปัดซอยเนาะอุ้ยแซบ่บมักค่ะเดี๋ยวค่อย มาเด้อม,มาเด้อพยากน้ำหนาเลดี้เอาเนยลงไปน้องซะอมหอมในความตุย้ยนยกตุ้ยดีพีมันพนะตุ้ยดีพีมันพนะวันน,นี้ก็มาพบกับ มีก็ได้โซฟาใ้ลูกแล้วก็เสื้อเสื้อดาดี้ซื้อมาให้ตัวนี้เสื้อเซนต้ามัมมี่ซื้อให้ดาดี้โอ้ยดีงามพอดี thank you thank you งานลูกในงานหองหองก็ชิอได้ักันยยคกันะนองเบิร์ดแล้วก็เฟนเนยยบราเดอร์พันจะมอซิดมาใส่สีบราด เย้มีหลายอยู่ปลาเดินอ่ะกินแล้วลายที่ได้ติดตุ้ยว้าวว้าวเอากุ้งกันนะลูกเนาะ kung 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 พ่อลูกดอกนั่นหะลูกดอกย่างตามคนนัตนก็มันห้าโอ้อไหวพอไหวพอละนาะอันเรย์อย่าไปบีบดิหอมูามตันเลยเตอร์บอกแม่งตั้งช่องดิกอตั้งเด้อพี่น้องต้องไปมันเป็นแม่พันธุ์โดยเฉพาะวันนี้ฮะ พอแล้วสามคนพอแล้ว,ลวใหญ่แล้วใหญ่แล้วหัวหกกันแทงกันลูก่สามคนพอแล้วเกเคเอามาไหลเดี๋ยวพ่อมีข้าวกินเดีย๋ยวมันไหลคนไหลพบูบอ่ว้าวว้าวหุ้ <Yeah. S 1> นของแซ่หมูสามสันหมูสามสันใส่งาอ <Yeah. S 1> ู้ลาลา กวตั้งซื้อให้เมียใหม่ว่าเมียใจดีโพดใจบุญพอจะี่พอนางภราหข่ขาวว่าซั่นปัญาเมียนั่นเจ็บซ้ํานใจมาโอยนางาอันนั้นหปีักว่าซั่นโอยหัวจนสิเจ็บอหยมไดนางาหขาวอให้เมียนางาหปีักาว่วาเแม่วมไว้ให้บอนใคใดาวาดาวใครเดือน ขอะ h s m o m a v a a y บอของอเล็กเนี่ยสัตวนยาเป็ดหลายหน่วยความสุขของคนมีลูกหีืน้องเอ้ยเท็ดอีหยังก็ต้องเลี้ยให้ลูกกินให้มันอิ่มก่อนเนาะขอแม่ขอได้สลาเบดเนาะ whoa whoa เ่ยมกกอาวอ้ยกินอะ่อไรอืออืด่ว้นมูนได้ละอ้ยหอมหอมหอมจังเลยกินหมูกระทะมือนี่นนะหมูกระทะสูตรราวอเมริกากินง อยู่ง่ายแต่บอดใจง่ายเนาะมียังก็กินไปพี่น้องเลยแต่แซบ่บต่แซบ่บว้าวสอมนะ ในน้อยนี่เ็บากหลายๆคนได้นี่นะแๆๆๆตกแตกแตกเอาจะวัดเองได้อ้ได้ลูกคบอ่ะว้าวอุ้ยหอมอยากให้ได้กินตอนนี้ ว้าวทำลายไหลกินแซบนอนอุ่นกินสร้างกับปลาเบือกินเสือกระเบออีมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่คำพญาบ้านอะไรนี้คำพยาซ้อนใจเนาะไม่หรอสิ้นสิ้นยอดส้นดอกกุหลาบสิ้นยอด Xin đọc cụ bà phải cho khai ít mami, Alex, you want more egg? Yes Bà hôn Bà thường có mà Ok, good oh, wow. Wow. wow, This is good I'm definitely It was. ัวาด้าี่ไทมิกเจอแล้วก็บีม่ะจินมันเป็นอสจก็เออจิงกกคมามกหิวหิวห้ไป

I'll let you guys. It's like a video. กระทะนี่แหละเสียบซูดอ้าวมีสลัดมาพันนยังคะได้ไหมมันใส่ผักกาดดองมาเล็กหมักออนยินมาเล็กหมักแันยินก็มูไปอ๋ออันนี้กินกินอิ่มจกหน่อยเซนต์คอสมาฮอดจังคอยไข่ของขวัญเซตะันส์นอร์ เ e น l y ใมัสลิปปี้ปีหน้าี่ซือหวเซนต้ปีนี้ย่งกับประธานมัมมี I'm gonna make my own video to prank people. The prank mommy and daddy Alec and Andre oh sexy น yeah. ี่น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 ี่ ยัยก o อนเม a ั้ง o ะค y ่ห้ัน้ o I can do filming a video myself I'm gonna go have a new phone it's expensive อลี่้กนายป้ออะเล็กโล่เล็กยิ้มแล้วหลายเราต้องไปสามน่วยเลยถ้าจะทำแบบ้

มามี Hi, mommy, mommy, mm. ่ส์เมคอัพสวยดีขอบคุณค่ะมามี่ส์เมคอัพแม่มามี่ส์ให้แต่งกับปอเปี๊ยะมามี่ส์ต้องการเฮียนหูทุกอย่างมามี่ส์กินเต็มหูว้าวยำมี่ส์ดมิชชั่น